One, two, three, come on!
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่โอ๋พาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้ กินตอนกลางวันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ว่าทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าเรามีอะไรเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ นี่ อุปกรณ์ต่างๆในการแกงหน่อไม้เราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ น้ำยานาง อันนี้เราจะตำนะคะตำพริกแกงนะคะ นี่แกงหน่อไม้เราก็จะใส่ ฟักทองเห็ดหูหนู ชะอมแล้วก็ผักอีตู่นะคะ พอดีว่าเราได้หน่อไม้จากเพื่อนสาวหรือว่าพี่สาวเรานะคะ ก็คือพี่รักเอาหน่อไม้จากที่บ้านมาให้เรา เราก็เลยจะแกงหน่อไม้กินกันนะคะ หน่อไม้นี้เราก็ต้มน้ำทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ2น้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกงเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตำ เครื่องแกงนะคะ พริกหอมแดง ตำค่ะ กระจุยกระจายค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ โอเค ตำข้าวเบือลงไปพร้อมเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มแกงกันเลยนะคะ หน่อไม้ค่ะ ใส่น้ำย่านางคั้นลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย พริกแกงที่เราตำค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ พอเริ่มเดือดเราก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะ เพราะว่าฟักทองมันจะสุกยากนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ฟักทองสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันค่ะ ในแกงนะคะ มันจะมีฟองนะคะ เราก็จะค่อยๆช้อนฟองทิ้งนะคะ ฟองทิ้งแบบเบาๆนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ เราใส่พริก เราใส่ลูกโดดไปด้วยนะคะ นี่ ลูกโดดเราใส่ไปเบาๆ นิดๆหน่อยๆ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ก็คือชูรสนะคะ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยนะคะ รสดีค่ะ รสดีค่ะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ
ใส่หมดเลย
เป็นตัวๆเลยนะคะ แม่อยากจะใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราขอชิมก่อน ถ้ามันขาดเค็มเราก็จะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอชิมหน่อยนะ หอมมาก หอมเวอร์ ยังไม่นัวค่ะ โอเคค่ะ อร่อยจริง ของทุกอย่างของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะดับไฟค่ะ ดับไฟเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ผักชะอมลงไปค่ะ ผักชะอมลงไป แล้วเราก็คนค่ะ ทำไมเราดับไฟ เพราะเราต้องการให้สีผักสวยงามนะคะ ต่อไปค่ะ ผักอีตู่ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ ใส่ทีละอย่างนะคะ กลิ่นมันจะได้หอมๆ กลิ่นมันจะไม่ฆ่ากันนะร้อยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ แกงหน่อไม้ของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดดวงขนาดมาค่ะ มาชิมกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะส้มตำ โอ้ยถ้าส้มตำมีขนมจีนเนาะใส่ลงไปเนาะ
เดี๋ยวเราชิมแกงหน่อไม้ก่อน
ปลาดุกโดด
ตำบักหุ่งเผ็ดๆกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ อร่อยจริงจริงฝีมือแม่ใหญ่โอ๋ไม่ตกส้มตำนะคะป้าป๋าผ่านไหม อร่อยจริงจริง ไปเล่นอะไรมาคะ เหรอคะไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าโอ๋เช็ดให้ เล่นไปก่อน
เดินข้างในครับ
มา น้องพลอยกินข้าวหรือยังกินไก่ไหม อ่ะ ป้อนหลานหน่อย
โอ้ย
เอาขนม
เดี๋ยวก็ให้ป๊าป๊าแกะให้นะ
อร่อยมาก ใส่ไปเรื่อยด้วย ปลาส้มตำไหมเลิศ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเรามี ปิ้งไก่ด้วย แกงหน่อไม้เราใส่ปลาร้าของแม่นะคะปลาร้าไม่ได้สุกไหม หอมมาก ส่วนส้มตำเนี่ย เราใช้ปลาร้าต้มนะคะ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะปลาร้าดิบอะตำส้มตำอะส่วนใหญ่เขาจะเป็นปลาร้าสุกกัน ใช่ไหมคะป้าป่า มีปูนาแล้วนะ หอมมากจะบอกให้ สุก จะบอกว่า แม่ใหญ่เป็นคนกินข้าวไม่สู้นะกินข้าวไม่ค่อยเยอะแต่ถ้ากินพวกเส้นเนี่ยแม่ใหญ่จะกินได้เยอะ ไม่มีคำบรรยาย ข้าวหนึ่งห่อหมด ช้อนกระโดด โอเคค่ะแม่ใหญ่โอ๋ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่โอ๋ด้วยนะคะวันนี้แม่ใหญ่โอ๋ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ